มุ้งมิ้งมากปุ๊กลุกฝนทิพย์ไมค์ภัทรเดชควงคู่ขึ้นเหนือพักผ่อนแบบชิลๆยังไม่ใช้คำว่าแฟนค่ะแต่ว่าจากการกระทำนั้นบอกเลยว่าชัดเจนมากๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์กับพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดชบอกเลยว่าที่ผ่านมานั้นทั้งคู่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอมาไม่ว่าจะยามทุกข์หรือว่ายามสุขก็เห็นกันและกันอยู่เสมอคอยเป็นกำลังใจและดูแลกันเป็นอย่างดีอย่างล่าสุดนั้นปุ๊กลุกและไมค์ก็ได้ควงคู่กันไปเที่ยวที่ดอยสกาดอำเภอปัวจังหวัดน่านงานนี้ ไอ จี ของทั้งคู่ก็ได้แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาเพียบเลยทีเดียวค่ะยังก่อไฟปิ้งข้าวโพดกินกันแบบชิลๆแถมทริปนี้ยังมีน้องสุนัขของปุ๊กลุกไปด้วยเรียกได้ว่าน่ารักมากๆค่ะถือเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนที่เรียบง่ายน่ารักมากๆกันเลยทีเดียวได้เห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามทั้งภูเขาและลำธารเป็นคู่ที่ไม่หวือหวาแต่ว่าความมั่นคงนั้นมีมากเลยทีเดียวค่ะรู้จักกันมานานหลายปีดูแล้วก็ยิ้มตามไปด้วยเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่น่ารักและเหมาะสมกันมากจริงๆ